สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคอมเมนต์ดี Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้มีการตัดกระแสไฟฟ้า และงดส่งน้ำมันไปยังประเทศเมียนมา แต่คราวนี้ถึงคิวของฝั่งประเทศกัมพูชากันบ้าง โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศได้รายงานเกี่ยวกับการที่ประเทศไทยเตรียมระงับการจ่ายไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และน้ำมัน ไปยังพื้นที่ฝั่งชายแดนกัมพูชาใน 4 จุดสำคัญ เพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถือเป็นมาตรการที่เข้มงวด มีความสำคัญในการป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ มาตรการนี้มุ่งเน้นการตัดช่องทางการสื่อสารและทรัพยากร ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ในการดำเนินกิจการผิดกฎหมาย ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดการกระทำผิด ป้องกันการหลอกลวงของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตาม การดำเนินการดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปในพื้นที่ชายแดน ที่ใช้บริการไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และน้ำมันจากประเทศไทย ดังนั้นควรมีการประสานงานและวางแผนร่วมกันทางกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มาตรการนี้เกิดผลสูงสุดในการปราบปรามอาชญากรรม โดยลดผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปให้น้อยที่สุด นอกจากนี้ควรมีการติดตามและประเมินผลมาตรการอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในระยะยาว การที่ประเทศไทยเตรียมระงับการจ่ายไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และน้ำมัน ไปยังพื้นที่ฝั่งชายแดนกัมพูชา เพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้รับความสนใจจากทั้งชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติ เราลองไปฟังความคิดเห็นแรกของชาวกัมพูชากันดูนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ครับ ถ้ารัฐบาลเราควบคุมอาชญากรรมได้ดี ไทยก็คงไม่ต้องใช้มาตรการแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ประชาชนทั่วไปไม่เกี่ยวข้องจะเดือดร้อนเพราะมาตรการนี้ หวังว่ารัฐบาลจะหาทางแก้ไขโดยเร็ว ความคิดเห็นต่อมาครับ รัฐบาลกัมพูชาควรร่วมมือกับไทย ไม่ใช่รอให้เพื่อนบ้านต้องลงมือเอง ต่อมาครับ การตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจะช่วยปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้จริงหรือ หรือแค่ทำให้พวกเขาหาวิธีใหม่เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่เป็นการเตือนว่ากัมพูชาต้องจริงจังกับปัญหานี้มากขึ้น ไม่งั้นจะกระทบกับประชาชนอีกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การตัดอินเทอร์เน็ตอาจส่งผลกระทบกับคนทำธุรกิจออนไลน์ และนักเรียนที่ต้องใช้เรียนหนังสือ ความคิดเห็นต่อมาครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้กัมพูชาเสียชื่อเสียง ถึงเวลาที่เราต้องกำจัดพวกมันจริงจังแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่ามาตรการนี้จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ไม่ใช่ทำให้ประชาชนลำบากมากกว่าเดิม ความคิดเห็นต่อไปครับ ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตคือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ถ้าจะตัดต้องมั่นใจว่าจะเกิดผลดีมากกว่าผลเสีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้ากัมพูชาจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งแต่ต้น ไทยก็คงไม่ต้องมาทำแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้พวกเราทุกคนเดือดร้อน รัฐบาลควรเร่งกวาดล้างให้หมดไปก่อนที่ไทยจะต้องใช้มาตรการแรงขึ้น ความคิดเห็นต่อมาครับ เข้าใจว่าต้องการจัดการอาชญากรรม แต่ก็ไม่ควรให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องต้องรับผลเคราะห์ไปด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ หากไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตถูกตัดจริง เศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก ความคิดเห็นต่อมาครับ รัฐบาลไทยคงหมดความอดทนแล้วถึงต้องใช้มาตรการนี้ แต่ต้องหวังว่าจะมีการหารือกันก่อน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การตัดอินเทอร์เน็ตอาจช่วยหยุดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ แต่พวกเขาอาจหาวิธีใหม่ในการทำงานอยู่ดี ความคิดเห็นต่อมาครับ รัฐบาลของเราต้องร่วมมือกับไทยมากกว่านี้ ไม่เช่นนั้น ประเทศเรายิ่งเสียชื่อเสียง ความคิดเห็นของท่านต่อมานะครับ คนทำงานบริสุทธิ์ที่ต้องใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจะเดือดร้อนถ้าไทยจะตัดจริง ควรมีมาตรการเยียวยาด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อยากให้ไทยกับกัมพูชาหารือกันให้ดีก่อนตัดสินใจจะทำอะไรที่กระทบกับประชาชนจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ การลงโทษกลุ่มมิจฉาชีพเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องไม่ทำให้คนบริสุทธิ์ลำบากไปด้วย ครับแล้วก็มาถึงความคิดเห็นของท่านสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่ารัฐบาลกัมพูชาจะตื่นตัวกับปัญหานี้ และไม่ปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ ใช้ประเทศเราเป็นฐานปฏิบัติการอีกต่อไป ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลความคิดเห็นของชาวกัมพูชา หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ประเทศไทยได้มีการตัดกระแสไฟฟ้า งดจ่ายน้ำมัน และอินเทอร์เน็ต ไปยังประเทศเมียนมา และรายต่อไปนะครับ จะเป็นของประเทศกัมพูชาบ้างทำให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากนะครับ มีความไม่พอใจบ้าง แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา เกี่ยวกับการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าในครั้งนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ